ครับ
พอละพอ
วันนี้มีรายการ สวัสดีจะเลิกงานแล้วครับทำอ่า สลักเสร็จแล้วตรงเตเสร็จแล้วก็พอดีช่างบอยบอกว่าจะมาถ่ายไฮดรอลิกให้ครับ
อยาก
ช่างบอยอาสาว่า
ฮะ
ถ่ายไฮดรอลิกให้
ใส่แล้ว
ถ่ายให้ฟรีครับไม่คิดค่าแรงครับแต่ขอน้ำมันไฮดรอลิกอ่ะผมก็ไม่โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะช่วยค่าแรงมาด้วยแหละ
ใส่ยังอ่ะ
นี่ครับใช้เครื่องครับ
เอาใส่ก็เดี๋ยว
ดูดออก <laughs> นี่ครับใช้ปั๊ม นี่ครับ นี่ครับ
ใส่แล้ว ใส่ใส่เอาขึ้นไปใส่สองอาทิตย์เลย
นี่ฮะ สายเล็กไปหน่อยครับแต่ก็ได้ครับเพราะว่า ปั๊มมันใหญ่อยู่ นี่ครับพุ่งแรงไหมหมู พุ่งแรงไหม
แรงอยู่นะ
เดี๋ยวดูดิดูดิโอ้โหนี่ครับ ช่างบอย เอาถังมาใส่เรียบร้อยครับ เนี่ย ก็เดี๋ยวผม ดูดเสร็จ
ไปเดียว
ดูดแห้งก็
โก้
แล้วเราก็จะถ่ายน็อตก้นถังครับก้นถังจะมีน็อตอยู่ ถ่ายน็อตก้นถังออกก็ล้างถัง เอาน้ำมันโซล่า ชุบผ้าครับน้ำมันโซล่าชุบผ้าแล้วก็เช็ดภายในถังให้มันค่อนข้างเกลี้ยงที่สุด เท่าที่จะเกลี้ยงได้ครับให้มันเขาเรียกว่า ให้มันสะอาดที่สุด ผมก็ซื้อปีโตนัสมา ทั้งหมดเจ็ดถังครับ ใช้ปีโตนัส นี่ครับ ใช้เป็นตัวนี้ครับปิโตนัสครับ ก็ซื้อมาจากสินเจริญยนต์รับหลวงครับก็ถังละพันกับห้าสิบบาท ก็บางร้านก็พันหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็เนี่ยครับ จัดมาทั้งหมด เจ็ดถังครับ ใช้ประมาณหกถังครึ่งครับ ก็ถ่ายไปเลยเพราะว่าผมก็ไม่ได้ถ่ายมานานพอสมควรนะครับก็ ช่วงนั้นที่ไฮดรอลิก อ่า น้ำเข้าน้ำมันไฮดรอลิกด้วยด้วย นี่ครับอยู่กับช่างบอยปลายนาครับ <laughs> แน่นอนจริงเอาเอา สายอาจจะเล็กไปหน่อยแต่เขาบอกดูดขึ้นครับดูดได้ ยิ้มยิ้มยิ้มมืดไปหน่อยครับคลิปวิดีโออาจจะมืดไปหน่อยนะ แต่ให้ พี่ๆเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าขั้นตอนการถ่ายไฮดรอลิกทำยังไงนี่ครับใช้เครื่องดูดครับ ปกตินะครับเรามีที่ปั่นใช้ที่ปั่นก็ได้ครับใช้ที่ปั่นก็ได้ง่ายดีสามรอบลิตรหรือรอบลิตรก็ได้ อ่าช่างบอยเขาบอกเขามีเครื่องครับ เดี๋ยวช่างบอยก็จะดูดใส่ถังไว้แล้วก็เอาไว้ฉีดแท็กครับใครแท็กแห้งแท็กอะไรก็เอาน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยมาฉีดแท็ก รับจ้างฉีดแท็กด้วย
เอองั้นเปิดไปเลย มันมีการนั่งเฝ้าด้วยเหรอ
อ่าอยู่ตรงนี้ครับชัดหน่อยครับ
จับไว้จับไว้
นี่ครับ
จับไว้
ดูครับสายจะเล็กหน่อยนะแต่เป็นปั๊มเป็นปั๊ม power นะ นี่ดูใส่ถังไป นะครับ ครับช่างบอยก็เรียกใช้บริการเป่ากงเป่ากองก็ผมก็เรียกใช้บริการช่างบอยตลอดนะครับเป่ากองเป่า เป่า เป่ากองเป่าลมพึ่ง นะ ก็พวกพวกกันครับ หนุนหนุนกันไปครับ มงกุฎมงกีถ้าเกิดจะทำมงกีปาดก็มงกี slope ก็ทำได้นะครับเนี่ยช่างบอยเนี่ยรับทำอยู่นะครับ นี่กำลังวิจัยอยู่กำลังวิจัยเรื่องไอ้นี่อยู่ กำลังวิจัยเรื่อง สามมงกีอยู่ ก็คือว่าสลักมันยาวไงช่างบอยเข้าใจป่ะเนี่ย เนี่ย ก็คือว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นสลักเดิมมาใส่ได้แต่ว่า ไอตัวล็อกน็อตตรงเนี้ย มันล็อกไม่ได้ คือมันต้องต่อสลักมาอีกอ่ะ ประมาณสองนิ้วหรือสามนิ้วอ่ะเพื่อเจาะรูอ่ะ อันนี้ก็เอาสลักยาวของเจชีมาใส่ไปก่อน แล้วมีอย่างก็คือว่าช่างบอยต้องเอาหูตรงนี้ไปทำให้ผมหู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 ของรุ่นสามไปทำหูให้แน่นแล้วใส่หูเดิมแล้วก็ใส่สลักเดิมได้ ล็อกรูเดิมได้ คือตรงเนี้ยมัน รูรูรูอาจจะมีอยู่ตรงนี้หมิ่นมากเลยเนี่ยหมิ่นมากเลยเนี่ยมันแทบจะไม่เข้าไปตรงกลางนี่ผมเซาะร่องนะ ผมให้นัททุยเขาเซาะร่องให้ด้วย เซาะร่องจระบีเพื่อให้เข้าไปอยู่ในบูธเนี่ยนึกภาพวะ เพราะเขาว่าเจาะเป็นรูเนี่ยเขาบอกเจาะไม่เข้า
ไม่เข้าเคยลองแล้ว
อืม เนี่ยอันนี้ก็วิจัยเรื่อง อาจจะดูน่าเกลียดหน่อยครับลองมาชิมเยอะมาวิจัยเรื่องอันนี้กันอยู่ วัดเดี๋ยวลองวัดเดี๋ยว เอาสลักผมอ่ะถ้าเกิดจะใส่อันเนี้ยต้องเอาสลักผมไปต่อ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีก็เอาสลักเอาเอาเอาตรงเตนผมไปไปทำหูใหม่ ทำหูให้แน่นทำหูให้แน่นแล้วก็มาใส่เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่หนาของเรามันรูอยู่ตรงนี้ไง รุ่นสามอ่ะ เดี๋ยวพอดูดน้ำมันแห้งปุ๊บเราก็เปลี่ยนกรองครับเปลี่ยนกรองเสร็จแล้วก็ เติมไฮดรอลิกครับกระจกครับอ่าก่อนเติมก็ต้อง อ่าก่อนแล้วก็อ่าบูทปิดก่อนที่จะเติมน้ำมันหรือเปลี่ยนกรองคือต้องล้างเช็ดถังให้สะอาดก่อนเอาโซล่าเช็ดผ้า โซล่าชุบอ่าโซล่าชุบผ้าแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดให้มันเกลี้ยงที่สุดเท่าที่เกลี้ยงได้แล้วก็เติมมันใหม่เข้าไปก็จบครับ ไม่มีอะไรมาก